โอเคสวัสดีครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องการใช้โกร่งนะครับ การใช้โกร่งเนาะ เทคนิคหนึ่งที่เราต้องใช้คือเมื่อเราจะบดผสมสารสองอย่างเข้าด้วยกันนะครับ เช่น อันนี้เป็นคาลาไมน์กับแลคโตสนะครับ ซึ่งมีปริมาณต่างกันนะครับพอมีปริมาณต่างกัน เราต้องมานั่งเช็คว่า สิ่งที่ต้องทำมีอะไรบ้างนะครับ ประเด็นแรกนะครับก็คือ ขนาดของโกร่งครับ โกร่งมีหลายขนาด นะครับ โกร่งมีหลายขนาด เนาะถ้าเราทำยาเม็ดปริมาณเยอะๆเราจะเราจะใช้โกร่งขนาดใหญ่ได้ของเยอะๆนะครับของน้อยลงในวันนี้นะครับ ของมีปริมาณน้อยเราจะใช้โกร่งไซส์เล็ก นะครับโกร่งไซส์นี้เพียงพอละนะครับ ในการใช้นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ ของที่มีสีหรือเปล่า ถ้าของที่มีสีนะครับ เช่น อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าของที่มีสี charcoal หรือถ่านเนี่ยมันจะติดสีมันต้องใช้โกร่งแก้ว ถ้าเราเอานี้มาใส่นี้นะครับ ใช้โกร่งกระเบื้องมันจะเปื้อนนะครับ แบบนี้เลยครับ เปื้อนเป็นเป็นจุดดำๆนะล้างไม่ออก นะครับ เห็นนะครับว่ามันเป็นดำๆล้างไม่ออกเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ ทีนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เราระวังเราจะให้ให้ปากโกร่งออกไปนอกตัวเราเสมอนะครับเนาะเอามือเอามือที่ถนัดจับลูกโกร่งลูกโกร่งจับเป็น ดินสอนะครับจับเหมือนดินสอนะครับ เวลาเทเราจะมีสิ่งเรียกว่า geometric dilution นะครับ นะ เทนี้ก่อนนะครับ แต่ไม่ได้เททีทั้งหมดเทบางส่วนนะครับเท่าๆกันนะครับ เราดูนะ ปริมาณจะเท่ากัน มาเท่ากันเทไปนะครับ ปริมาณเท่ากัน เนาะ จากนั้นนะครับจับลูกโกร่งดูนะจับลูกโกร่งบิดหมุน มือจะจับนะครับจับกดไว้ ครั้งที่หนึ่งนะครับเท่ากันดี
พอโหลดไปกินเหลือ
เนาะ จากนั้นเติมครั้งที่สองนะครับ ปริมาณเท่ากันในนี้นะครับ
เออ
ผมไม่ถนัดตรงนี้ให้มือขวา
ดูยังไงเหลือสามสิบ
คือการแท็กลงไปนะครับ
สามสิบสามสอง มีเฟรมเฟรมย้าย
นะครับเดี๋ยวนะ ประมาณพอๆกันนะครับ หมดอีก
เฟรมเป็นรุ่นพี่เรียนไม ไมมันงงแล้วมันเป็นลูกเต้าไง ก็มันเป็นนักดนตรีเป็นนั่น
ไม่กี่ทีก็เข้ากันแล้วครับเห็นไหมฮะ
แต่ว่าแทนไอ้เรื่องอะไรที่เขาได้ติด
เนาะเข้ากันละนะครับก็เติมส่วนที่สามนะครับ นี่ก็เติมหมดเลยนะครับ ในปริมาณที่เท่ากันอีก เนาะ
เจ็ดเลย
นะครับ เห็นเนาะเราเช็คว่าเข้ากันไหมนะครับอาจารย์จะเช็คนี้ครับกรีดดูครับ กรีดดูเห็นรอยเรียบๆว่ามันเข้ากันหมดก็ถือว่าเข้ากันนะครับจากนั้นก็เทออกได้เลยนะครับ
ไม่ไม่เป็นไร
เสร็จแล้วครับ